ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องทุกคนครับผมอ่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่น้องที่ครับผม อ่ะเก้าแปดพารวยหนุ่มสวนยางพารวยมื้อนี้ มาติดตามแนวทางคุณแม่กันครับผมเอาตามแม่มาครับผม ซึ่งให้เลขกัน แม่นมากพี่น้องที่ครับผม
หัวแท้
หันน้ำมานี่
ข่อยนี่ เออนี่เดี๋ยวเขาใส่กระปุกเดียว
หันน้ำมาผมนี่นักคำนวณ
นี่เดี๋ยวอันนี้นี่แม่นบ่ถ้าเจ้าไปเฮ็ดอันของอันอันอันปูปูปู
สี่ห้า
เออปูอะหยัง
โฟสี่หาโฟสี่สี่
อาจารย์ต้นนี่ยังก็ต้นเศรษฐี
อาจารย์ต้นเศรษฐี ปูสี่ห้า
นั่น พอจะมีเขาเบิ่งได้งวดนั้นมันเจ็ดสามน่ะเห็นบ่นี่บ้านนี้แต่ว่าสูตรนี่นั่น มันมีผิด
คิดหลายก็ถือ
เออนั่นแหละข่อยมื้อนั้นข่อยไปเบิ่งเอ้าข่อยคือ
โอ้ย ถามผมนี่นะ
ข่อยว่าแปดสามเจ็ดมันบ่งวดนี้งวดนี้วันนี้ วันวันเสาร์เนาะ วันเสาร์เขาว่าเอามันมันมันคำนวณเดี๋ยวคนละอันมันมันแต่ว่ามันไปลงตรงกันน่ะนะเนาะ
อ๋อสวสวัสดีแม่สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม
อ่ะเทั้งร่มเทั้งหยังเนาะ
อันนี้เซียน อันนี้เซียนอันนี้เซียนพันธุ์แท้
บ่แล้ว
เจ้าพันแท้
เออเห็นเบิ่งอยู่
เพราะว่าเลขวิ่งแม่เพิ่นบ่เคยหลุดดิ
ครับผมโอ้เรียกวิ่งบ่เคยหลุด
อยู่ซองดาวเนี่ย
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เอา เอาสองปีบ่เคยหลุดเอาคิดเบิ่งเอา
อื
แต่
ม
โอ้ยมาทีมงานรวยหลายมานำกันนี่เบิดทุกช่อง
อันคิดว่าแท้หรือปลอมสองปีไม่ยังไม่หลุด
แต่
ครับผม
แต่ว่าผู้อันให้สูตรมาแท้ๆกับพี่ชายข่อยพุ่นเด้
โบโลโบโล
ครับ
ที่อันบอกมาแต่บ่แม่นเจ้าของไอ้
ครับ
อ้ายบอกให้แน่ก็เฮ็ดแน่
เว้าง่ายๆเรียนมาจากอ้าย
ลาวกับวันจันทร์มื้อหน้าใจเย็น
แม่น
ครับผม
อ้ายข่อยพี่ชายข่อยผู้เราอยู่พุ่นที่เรามาบ่นั่นน่ะอยู่หนองคายพุ่น
ครับ
มีแต่
เนี่ย
ก็อัน บอกให้ แต่ว่างวดงวดอันนี้น่ะ
อืม ครับครับ
ข่อยถ้าอันของเรากับของข่อยมันนี่มันว่าตรงกันอยู่นี่
ครับผม
นี่ นี่เห็นบ่ของเราสามสี่ห้านี่แต่ของเออของข่อยตัวนี้น่ะ
สามสี่ห้า ครับ
เออมาตรงกันอยู่
โอ้มาจับคู่ใส่กัน
เออนั่นแหละ แต่ว่าข่อยแท้แท้ๆข่อยมักกันที่งวดนี้นะที่ข่อยจะมัก ลักลอบข่อยมักตัวนี้ นี่สองตัวนี้ ข่อยมักบนน่ะนะ
มักบน
มักบนห้าเก้าห้า
มักบนแต่ว่าหนึ่งมึงหนึ่งน่ะข่อยมักล่าง
เจ็ดเก้าห้า
หนึ่งมักลาง
อืมมักล่าง
ครับแม่หันน้ำนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับแม่ก่อนเหรอ
งวดมื้อนึงหั่นอันงวดมื้อนึงเข้าตกกลับบ่เฮืออัน
ฮะ ซื้อว่าแม่งก่อน
สามเจ็ดหรือเจ็ดสาม
แม่แหล่ครับแม่แหล่
โอ้แม่แหล่แม่แหล่ครับแม่แหล่
ฮะ
เด็กวิ่งตัวกิ่ง
อันใด
อันงวดมื้อนึงหั่น้
โอ เสี้ยนเด็กวิ่ง
สามเจ็ดหรือเจ็ดสามฮะ
แม่น สองปีไม่เคยหลุด
โอ
เจ็ดสาม
้
โอ้งวดมื้อนึงเจ็ดสามตรงเนาะงวดมื้อนึงเจ็ดสามตรง
ตรงตรงตรงเจ็ดสาม
อื ม
เจ็ดสาม
ครับ
วันหนึ่งเจ็ดสาม้
โอ
เอฟซี ครับเบิ่งได้
อันนั้น แม่แหล่นี่จับสามตัวให้น้ำเนาะ
เออ
เออนี่เลขหลักร้อยเห็นได้นี่นี่
ครับ
โอ้หลัก
เห็นนี่นี่
ครับครับโอ้
ร้อย
เห็นนี่นี่
หลักร้อย
แต่ว่าอันหกเก้าเก้าหกนี่เขาบ่มักดอกแต่ว่าหักหามันหลุย
หามันหลุยโอ
<laughs> หลุยบ่
ถ้ามันหลุยมาหก้เก้าหกเนาะ
เออหามันหลุยอกเก้าหา
ครับผม
บ่ค่ามันคือค่าค่ามันขึ้นแต้ม
มันดังแห้งไร เออ มันดึงดังแห้งไรหามันหวยเก้าหา
โอ้มันดังแฮงเพิ่นว่าค่ามันหลุย
เออเขาเบิ่งอยู่เนี่ยมัน
ครับผม
มันโอ้ยผู้ใดก็เก้าหาเก้าหาผู้อาจารย์ได้ก็
อันเลขวิ่งจักปีแล้วก็บ่หลุดนะ
เพราะข่อยเฮ็ดมาโดนแล้วเด้ แต่ว่าก็ก็มีผิดอยู่หรอกแต่ว่าหากผิดส่วนน้อย
ครับ
ผิดตัวหน่อย
ครับผม
ส่วนน้อยแต่ว่าก็
อืมวิ่งเลขวิ่งจักตัวครับ
ลางเทื่อแล้วตั้งแต่มันสิมาเด้ลางเทื่อก็
นี่นี่แม่เพิ่นให้
บ่
เออเออ
ต้องวดนี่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 
ลางเทื่อ
นี่นี่
แต่ว่านี่ข้อยว่าสี่น่ะข้อยข้อยรับบนเนี่ยข้อย
ดับบนซี่ดับบนของแม่น่ะ
ข้อยเออข้อยรับบน
อืม
เอา
อืม
อันนี้อันที่แม่ให้ต้องวดนี่
ห้านี่ก็ ห้าห้านี่ข้อยก็เฮ็ดเป็นหลักหน่วยเด้อนี่เห็นบ่ข้อยเอาเก้าห้า
อืม
อืมหาเป็นหลักหน่วย
เก้าห้าอันห้า
ครับ
นี่ห้าก็หลักหน่วย
อันเลขวิ่งแม่เพิ่นให้เด่นที่หา
อืม
เออ นั่นแหละ
ครับ
ครับผม
นี่
นั่นล่ะอันที่เอ็นมาตาม
อ๋อ
เออ นั่นแหละข้อยเอาอันนี้
อืม
อันนี้ แต่ว่าหลักร้อยนี่แหละ
มามาที่แรกให้
เนี่ย
เออเออมาที่
ตัวนี้เนาะ
นี่เด้อันนี้หลักร้อยนี่
แรกๆกันน่ะ
เจ็ด
เด่นที่ห้านี่
สี่ห้าตัดสี่ออกเหลือเจ็ดกับห้า
อันซุมนี่ร่องนี่ แต่ตัวร่องตัวตัวร่อง
บ่ได้ตัดล่างเด้
ตัด
นี่ข้อย
ตัด
บน
มักเก็บหวะ
ตัดบนซี่ซี่แม่เพิ่นตัดบนเด้
ครับ
สี่ตัดบน
บ่ได้ตัดล่าง
อืม
ครับผม
เออล่างบ่ได้ตัด
อ่า
อันนี้
อันอยู่ใน อยู่ในกระตานี่มีแต่คัมภีร์คำนวณหวยเพิ่นบ่
เอออยู่ในกระตาเนี่ยมีแต่คัมภีร์หมด
โอ
<laughs> มีแต่นี่
ฟังแต่ว่าเฮ็ดมาหลายปีจักปีแม่
้
โอ้ยโอ้ยโดนแล้วแล้ว
เออโดนล่ะ
อืม
จนจำบ่ได้
ซื้อ การพนันยังว่ามัก มักแต่เลขอย่างเดียวไพ่ไฮโลบ่มักยังว่า
อืม
ครับ
แม่น
เออ
ผม
มักแตะเลขอย่างเดียว
อืม
เอาเลขอย่างเดียว
ก็เบิ่งแตะคัมภีร์เป็นกระตา
เอาเฮ็ดแล้วก็เก็บไว้เป็นตาเบิ่งคำขึ้นหลังว่า
ครับผม
อันใดงวดตัวใดถูกแม่นบ่ตัวใดผิดก็ตัดทิ่มก็เอาใหม่
ครับ อืม
ครับผม
ตัวนี้เจ้าอั่นเอาเอาไม้เฮ็ดไม้นี่
อัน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 นี้บ่อันนี้มันอันเฮ็ดมันมันเฮ็ดมาอันใดมันมันก็มามันโจทย์นี่อยู่แล้วอะนะ
มาอยู่แต่มันมัน
แต่แม่นแต่แม่นให้เจ้าเบิ่งเจ้าก็ต้องเข้าใจอยู่เพราะว่า
เข้าใจว่าเข้าใจเนี่ยผมนี่ต้นตำรับนั่น
เออเขาเจ้าเพราะเพราะว่าเพราะว่าเขียนไปแล้วก็ไล่กลับไปกลับ
อืม
ครับผม
มากลับไปกลับมาจั่งซี้มันบ่ได้ยากอะนะ
อืม ครับแต่ว่าตัวนี้เจ้าเจ้าบ่ได้ไล่กลับไปกลับมา
เออ เออ
ให้เอามาให้พี่
เออ เออ
เนี่ย
เอออะไร
เอา
อืม
คุณแม่ครับผม ให้แต่เลขวิ่งบ่จับคู่ให้พร้อม
เออ
จับจับคู่ข่อยจังเทื่อมันบ่อยากถือให้
บ่ครับผม
บ่
ดวง แต่ว่าหั้นเด้ที่ข่อยจับคู่ไว้ที่ข่อยมัก
เอา
อืม
หั้นเด้หั้นเด้
เอาเป็นคร่าวๆเบิ่งก็ได้แม่
หั้นเด้
เอาให้แม่เขียนให้ก็ได้
ครับผมจับคู่
ให้แม่เขียนให้เอา
หั้นเด้นี่ข่อยเขียนไว้
อันนี้มันตัวน้อยโพด
อันนี้ข่อย
คือว่าสี่ดับแม่คือมีสี่อยู่
อันล่างล่างกันไว้
บ่
โอ้ล่าง
ซี่ดับบน
เออเออรับบน
โอ้ล่างบ่นี่
ล่างล่างข่อยมักอันล่าง
อ๋อ
พี่แต้มกันเลยจ้ะ
เออ
อืม
แต่ว่าให้มักแท้ๆหนึ่งล่าง
โอ้นี่เพิ่น
เอาเอาเขียนให้หน่อย
เขียนตัวใดเนาะบัดนี้
เขียนใส่นี่เขียนใส่นี่เลขที่
นี่แม่
นี่เด้
เจ้ามักที่สุด
จับคู่แม่
เอาเข่งเข่งเขียนเขียน
เลขสามตัวเลขสองตัวแม่
เอาเอาเอา เอาเลข
เอาปากกาน้ำเงินนะ
เอาซั่นเอาตัวเขามักข่อย
เออเอาตัวมักเขียนบนเขียนล่างน้ำ
<laughs> ส่วนมากส่วนส่วนมากมาจากหลุยนะ
เอาบนเอาบนก่อนเนาะ
เออเขียนล่างซะก่อนบนซะก่อนตัวใด
เอาซั่นเอาบนเนาะ
เออบนก่อนเอาบนก่อนเออบน
เอา มาเบิ่งไปนำกันพี่น้อง
บน
บนเอา
บนนี่เขามัก
คอยติดตาม
เด่นหาเด่นหาเนาะ
ครับ
วิ่งห้า
วิ่งห้า
ก็วิ่งเนาะ
ครับวิ่ง
วิ่ง ห้า
เออ
ครับ
จับคู่ตัวเดียวเก้าห้า
ครับจับคู่ตัวเดียวเขียนเขียนเก้าห้า
เก้าห้า
อืม
ตัวรองหนึ่งห้า
โอ้
ครับ
นี่แหละ ก็เนี่ยแหละ
อืม
อันนี้บนเนาะครับเนาะอันนี้
เลข บนบน
บน
บน
แต่ว่าล่างนี่ให้ให้ข่อยจะมักหนึ่ง
เออก็แล้วแต่เจ้า
อืม
หนึ่งแต่ว่า หนึ่ง
ครับเลยแม่แม่ฟันธงเลย
สี่
บน
หนึ่งผัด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 
โอ้ยเขียน
เป็นไปมักหนึ่ง มักเลขเป่าว่ะ
มักเลขเป่าเจ้าก็ใส่เลขเป่าก็บ่ได้
บน
เออเออ
ยากมันอยู่น้ำเจ้ามากก็วิ่งล่างวิ่งเอ่อวิ่งล่าง
เออล่าง วิ่งล่าง วิ่งล่าง
เออ
มัก
เจ้ามักหยังเจ้าก็คำนวณออกมาได้ตัวใดเจ้าก็
แต่ว่ามีศูนย์อยู่แต่ว่ามักหนึ่ง
อืม
เออ
เออศูนย์กับหนึ่งนั่นล่ะ
เออศูนย์กับหนึ่ง
ครับผม
ครับผม
เออมักก็
เอา
เออ อันนั้นเราก็
เอฟ ซี ครับผม
เทื่อเอฟ
หนึ่งห้า
ซี เพิ่นมักศูนย์
ดึงภาพเข้ามาใกล้ๆกัน
เออ
หนึ่งห้าหนึ่งแปด
เออ
ครับ
หนึ่งเจ็ดเท่านี้ล่ะ
เออ
อ
เท่านี้ล่ะติ
เออ แล้วก็หนึ่งหนึ่ง
ืม
เออ
หนึ่ง
เท่า
เอา
หนึ่ง
นี้ล่ะ
โอ้
ครับ
คันสามตัวข้อยก็
เก้า
เออสามตัวลงนำแหน่
ห้า
ห้าเก้าห้า
เก้า เอาเลขหาบ
เนี่ย
เจ็ด
เลข
เก้าห้าเท่านี้แหละ
โอ้
เจ็ดเก้าห้า
เท่านี้แหละ
โอ
ครับ
ครับ
อ๋
้ครับผม
ผม
อ
เอา
ตัวนั้นคือ
มักตัวนี้ตัวนี้แหละที่มักวะ
อืม
ตัวตัวนี้ที่มักเนาะ
มักหลายนะ
มักหลาย
ครับ
เออสองตัวใส่หลักร้อยเออ
เออ มักหลายขี่ไปส่งกระช่างมัน
<laughs> เออ
อัน
โอ้เลขจับ
เดี๋ยวให้ถามได้แม่อันคำนวณไว้แต่หลายมื้อแล้วบ่
โอ้ยก็คำ
บนนี่สิมี
อันก็เฮ็ดไปเรื่อยๆก็เบิ่งไปเรื่อยๆ
ห้าเก้าห้าเจ็ด
บ่อันอันเลขซุนี้ได้เสี่ยงบ่ฝันดีบ่ฝันเกี่ยวบ่จั่งซี้นะ
เด้อล่ะ มัน มันข้อยส่วนมากข้อยบ่เคยฝันเดะ
บ่
ข้อยบ่เคยฝันว่าฝันดีบ่บ่ดีข้อยบ่เคยบ่บ่ได้เอากับความฝันน่ะนะ
โอ้ ครับ มันก็เลยบ่ฝัน
มันฝันมันจั่งใดล่ะลางเทื่อเนาะมัน
อืม
บ่ฝัน
จักแล้วเทื่อเราคำนวณเลขถูกมันนี่ฝันดีจั่งซี้นะ
เฮ้อ เฮ้อบ่บ่ฝันอันนี้แฮ่งงานเขานึงแฮ่งหิวอยู่หิวนอนอยู่เบิดมื้อสองมื้อสามคืนบ่ได้ฮอด
อ๋อ ครับ
แล้วเก้าห้านี่ล่ะมัก
มักตัวใดที่สุดในใจ
มักอัน
เก้าห้า
เก้าห้านี่หลายกว่ารองอันหนึ่งห้า
อ๋อ
โอ
เออ
ตัวเน้
้
ถ้ามัน
นคือตัวนี้แหละ
มันหะอย่างหนึ่งมันจะมาบนมาล่างนะ
ใช่รถ
อืม
ใช่รถตัวเน้น
อืม
แต่ว่าหนึ่งห้านี่ทั้งบนทั้งล่างเนาะครับเนาะ
อืมอืม
อื
หนึ่ง
ม
มัก
ห้าข้างบนล่าง
เออนั่นน่ะ
อืมอ่าทั้งบนทั้งล่างเนาะ
เออมักไปจั่งนำกัน
นั่นนะครับ
เอาครับผม
เอฟ ซี
แม่เล่เล่นะครับผมให้มากับผมเลข
อืม
ข้อย
ติดเลขวิน
ข้อยนั่นนะข้อยบ่ได้เฮ็ดการเฮ็ดงานหยังเนาะข้อยก็เลี้ยงหลาน <laughs> สมุดกับกระต่าเลขเอาไว้นำกันจั่งซี้
นะครับบนล่าง นะครับผม บนให้วิ่งเจ็ด
ครับ
ยามข้อยมาเขาถามโอ๊ยอย่าไปถามหามันแต่มันเฮ็ดหาหยังมันเก่งแต่เลขว่าซั้น
กับห้า ส่วนล่าง ให้วิ่งศูนย์กับหนึ่ง
ข้อยว่าเอ้าสิให้ไปเฮ็ดอิหยังล่ะข้อยว่าจั่งซี้ล่ะมันบ่มีแนวสิเฮ็ดอะสิให้ไปรับจ้างรับบายมันไปบ่เป็นเดะซั้นดอกเอาบ่มีไผเอา
นะครับผม
อืม
หลานนี่ซั้นดอก
เอา
ก็
ห้าเก้าห้า
ก็เขาว่าไปอั่นไปเล่นไพ่ให้อันอิหยังโอ๊ยเซาๆอย่ามาชวนซั้นดอกคันไปพ้อหมู่อัน อันคืออันพ่อใหญ่คูณที่จะไปมื้อนั้นคันไปหากันก็เว้าคุยโสกันเรื่องเลขนี่ล่ะ
เออ
แต่โอ้เขาว่าหมู่เลขมาหาเลขก็คุยกันแต่เรื่องเลขเนาะเอาหมู่ไพ่ก็ไปหากันก็คุยแต่เรื่องไพ่คันเว้าเรื่องเลขอยู่ได้โดนอยู่แต่ว่าคันเว้าเรื่องอื่นข้อยหนีแต่โดนแล้วซั้นดอก <laughs> แนวมันมักไผมักมันเนาะ
ครับผม <laughs> ครับผม
ครับ
อืมเออ
ล่างนี่หนึ่งห้าหนึ่งแปดวิ่งกับศูนย์ศูนย์กับหนึ่งเนาะ
ศูนย์กับหนึ่งแต่แต่ว่าข้อยน่ะมักหนึ่งอะนะแต่
วิ่งศูนย์กับหนึ่ง
ครับ
ว่าศูนย์นั่นแล้วแต่
อืม
อันนี้แต่ว่า
หนึ่งห้าหนึ่งแปด
ตัวตัวเจ้าของมัก แต่ว่าสี่นี่ข้อยถ้าเบิ่งมันสิแม่นบ่วะสี่ข้อยดับบน
สี่ดับบน
เนาะดับบน
หนึ่งเจ็ด
แต่ว่ามาล่างได้
มาได้
ครับผม
ดับบนมาล่างได้
เอาพี่น้อง
ถ้ามัน
เอฟซีครับผม นี่คือแม่แหล่
ครับ
นะครับผมนักคำนวณ อ่า
คำนวณมาจากปีแล้วก่อนแม่
คือกันติดตามตัวพี่น้อง
โอ้ย ก็ซื้อเลขมันมันก็โดนน่ะมันก็บ่บ่ถึงมันก็คำนวณมาเรื่อยๆตั้งแต่สมัยใดสมัยใดจังซี้นะมันก็
เลขวิ่งไม่เคยหลุด ครับผม เอาให้พี่น้อง
อืม
เอฟ ซี
เออ
เอาวงกลมไปนะ
มันมันแต่แต่ก่อนน่ะเขาขายพร้อมเด้แต่เก่า เออ ขายไปขายมามันก็คือว่าเนาะก็
วงกลมเก้าห้า ตัวหนัก
โอ๊ยเซาเซาขายดีกว่าขี้คร้านไปนำไปทวงเขาทวงเทื่อหนึ่งสองเทื่อแล้วก็เซา
ล่าง
เซา
ครับผม
นี่ล่ะล่างล่างซุม
ล่างนี้แม่เน้นตัวใดฮะ
โอ้ไอ้ ล่างนี่ติ
ครับ
ล่างนี่มัน มันข้อยบ่ได้บ่บ่เน้นเดะฉันเน้นฉันเน้นมันผัดมักนี่ล่ะเอาสี่ตัวนี่ล่ะนี่ซุมนี่ล่ะมักนี่ล่ะ
บ่ โอ้สี่ตัว
แต่ว่านี่แต่ว่าหลักร้อยนี่ของข้อยนี่ล่ะที่ข้อยว่านี่ถ้าเบิ่งมันสิแม่นบ่หลักร้อยแต่ว่าก็บ่เคยพลาดเดะล่ะว่านี่
นะครับพี่น้องเอฟ
เด่นหาหลักร้อยนี่
ซี แคปหน้าจอไว้ครับ
หลักร้อยนี่ติ
อืมหลักร้อยนี่ข้อยเด่นหา
ผม ครับ แคปหน้าจอไว้
อันนี้ตัวรองมันนี่ก็ศูนย์เจ็ด
เลขวิ่งแม่แหล่ไม่เคยหลุด
ศูนย์หกเจ็ดเก้านี่ตัวรองมัน
มาแล้วครับผม
แต่ว่าตัวข้อยเลือกเอาคือเลขห้า
อื ม อืม
เพราะว่า เพราะว่าเลขห้าเนี่ยมันมันตรงกันหลายสูตรนะ
เอาสุดท้ายท้ายคลิปนี้ขอเอฟ ซีจงโชคดีมีความสุข กันทั่วหน้าขอให้เฮงๆรวยๆกัน
เออแต่ว่าซุมนี้มันตรงกันน้อยสูตรเลือกเอาตัวมันหลาย
เอาไว้เจอคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ ขอลา เอฟ ซี ไปก่อนครับผม